สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่ชายใหญ่นะครับ วันนี้ก็อยู่กับโอ อู่ชายใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู รถ หางรถเทรลเลอร์ของเสี่ยตินนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ ประกอบข้างใส่เรียบร้อยครับ นะครับ ตอนนี้ คัสซีผมจะใช้เป็นหน้า หน้าหกนะครับ แล้วก็ใช้ S-beam หน้าสี่ ร้อยตลอดนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับคือ ร้อยตลอดไปแบบนี้เลยนะครับ ใช้ S-beam ทั้งหมด สิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับ ด้านข้างผมก็จะใช้ใบแฟง หกนิ้วครับ การต่อเหล็กผมจะต่อในลักษณะนี้ครับ ต่อ เป็นปากฉลามเข้าไปครับ จะได้มีพื้นที่เชื่อมเยอะนะครับ มันจะไม่ได้แตกหักง่ายครับ นะครับ ตรงนี้จะจะเป็นปากกลาง ตรงนี้จะเป็นกลางคาวโบกี้ครับ ล้อคู่ คู่คู่หลัง ล้อคู่หน้านะครับตอนนี้ครับผมจะจะเว้นช่องล้อ แล้วก็จะใส่สามใส่สามนะครับ แล้วก็ถัดไปจะใส่สามครับ ตัวนี้ ช่วงรถแมคโครยืนนะครับ เราจะจะใส่ให้มันถี่หน่อยครับ ส่วนด้านหน้าก็ไม่มีอะไรแหละรถแมคโครไปไม่ถึงครับ ช่วงนี้เราต้องการความแข็งแรงหน่อยครับ ด้านท้ายผมก็จะตัด นะครับตัด slope ดัดเอาครับตัด slope ครับเราไม่ได้ต่อชนตรงครับ ดูครับ มันก็จะโค้งครับ รถแมคโครรถเกี่ยวขึ้นมันก็จะไม่ฟาดนะครับ อ่าไปดูด้านหลังกัน ตอนนี้ผมจะประกอบคานท้ายเข้านะครับ โดยใช้ ไอบีมหน้าสิบสองนะครับ นี่ครับใช้บีมเลยนะครับ ด้านท้ายผมจะใช้แปดตัวครับ แปดตัวด้านละสี่นะครับ ตัวนี้เว้า เว้าให้เข้ากับปีกตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ อ่ะเดี๋ยวเราประกอบกันดูนะครับ หายร้อนหรือยัง อ่ะ ไม่ต้อง ใส่เลย ใส่แล้ว
อย่าโยก
ใครใครโยกใครใครโยก
มึงโยกโยก โยกความ มันเลย
ติดตัวไหนยัง ผม ถอยไหม ยกขึ้นเลย
นี่โต๊ะ
ยกขึ้นเลย ไปเลย ฟอดเลยเลยฟอดตัวเข้าเลย ตอนนี้มันตก มันเยอะแค่ข้าวเหนียว เอาเอาไอ้ ที่คุณทำยังไงก็ได้ คุณทำยังไงปกติได้
เสมอไหม ฮะ
ใช่ไหม
จริงนะ
นั่นปุ๊บยังใส่
เคาะมานี่อีกนิดหนึ่ง เปลี่ยนเกียร์ได้ไหมครับ เกียร์เที่ยว อันนี้เป็นลึกมานิดนึง
นี่นะครับ ประกอบเข้าไปเสร็จนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะเชื่อมแบบนี้แต่เราต้องจับฉากให้ได้ก่อนนะครับ เอ้าสวัสดีครับช่างแกะ เป็นไงบ้างครับ พอดีกับที่คำนวณไว้เลยไหมครับ
เป๊ะๆครับ
อ่า
ฝีมือช้างนะครับ
ครับ ตรงนี้แมคโครขึ้นมาเราจะใส่ให้มันถี่หน่อยนะครับ ตรงช่องล้อคอโบกี้ช่องล้อนะครับ แมคโครก็จะมาถึงประมาณช่วงนี้ก็ก็ เนี่ยแมคโครจะจะขึ้นมาถึงขนาดนี้ครับ ด้านนี้ก็ไม่ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรแล้ว ตรงนี้จะเป็นล้อหน้า คู่หลังนะครับเป็นคานเสริมครับ เดี๋ยวเราใส่ใส่ล้อแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยเพิ่ม คานออกมาครับ นี่ครับ ความคืบหน้า เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ สำหรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ